สวัสดีค่ะ Punyar Amazing Journey วันนี้ จะพาทุกท่านมาพบกับร้านขนม ร้านดังร้านหนึ่งของกรุงอมานจอร์แดนนะคะ ก็เป็นร้านแบบ local ที่คนท้องถิ่นก็จะมาซื้อขนมเวลาที่จะเอาไปเลี้ยงคนที่บ้านหรือว่าเวลามีการจัดงานต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นร้านที่แบบว่าราคาเข้าถึงได้นะคะ เป็นหนึ่งร้านอีกหนึ่งร้านนะคะ จากร้านเดิมที่เราเคยพาไปเที่ยวที่ฟอร์นากี้นะคะร้านนั้นก็จะเป็นราคาสูงขึ้นมานิดนึงแต่ร้านนี้ก็เป็นราคาแบบคนท้องถิ่นค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะคะ ว่ามีขนมหลากหลายมากแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
มาดูราคากันบ้างนะคะ อย่างแพ็คนี้ สี่จุดหนึ่งหก ประมาณ สองร้อย บาท หรือว่าทางด้านนี้
เป็นขนมที่เราเคยชิมแล้ว ไม่รู้ว่าชื่อที่นี่เรียกอะไรนะคะ แต่ว่ารสชาติจะคล้ายๆกับขนมกลีบลำดวนของไทยค่ะ
ใช่คล้ายๆกลีบลำดวน
แต่ว่าแปะหน้าไว้ด้วยถั่วพิสตาชิโอนะ
กล่องนี้ก็ สองจุดเก้า ประมาณ สาม ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไทยนะคะ
โอ้ potato
มาร้อนๆเลยค่ะ
เป็นขนมปังที่คนท้องถิ่นทานกันเป็นอาหารเช้านะคะ เหมือนที่คนไทยกินซาลาเปากัน
ร้านก็ทำสดๆร้อนๆออกจากเตา
Can can I write it down?
Yeah, what, what, you want the
Hot dog.
hot dog? Okay.
แล้วก็อะไรนะ Potato Potato Spinach.
انت لك الكبار انت أربعة ثلاثة جبنه.
กาแฟที่นี่นะคะ มีความน่ารักตะมุตะมิ
<laughs> คุณพี่น่ารัก
ไปค่ะ
อยู่อีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านโฮมูส อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
โอ้
ค่ะ
ดูจากจำนวนผู้คนแล้วก็ยืนยันได้ถึงความอร่อยนะคะ ก็มีคนมารอที่ร้านกัน เยอะ นะคะ อาหารโปรตีนสูงค่ะ เป็นถั่วบด
واحدة حارة، واحدة تحطها
อยู่ที่ปากอ่ะเดี๋ยวนี้สมองมันบ้าง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นมาก
กำลังจะออเดอร์นะคะ ก็หาชื่ออยู่ว่ามันชื่ออะไร
เขาจะมีมี
ไปจ่ายเงินเสร็จแล้ว
list ของเขาอยู่
เราก็จะมายืน
เขาคงจะตะโกนตรงนี้ว่า กี่อันกี่อันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อรอรับสินค้าแต่เราก็ต้องลุ้นกัน ว่าเราจะได้รับสินค้าได้อย่างไร สำหรับวิธีการสั่งอาหารที่ร้านนี้นะคะ ก็คือมาต่อคิวจ่ายเงินก่อน แล้วพอเราจ่ายเงินแล้วมีบิลแล้วนะคะ ก็ไปยื่นบิลที่เคาน์เตอร์ เพื่อให้เอ่อเจ้าหน้าที่ตักอาหารตามบิลให้เรานะคะ ซึ่งตอนนี้สำหรับคนไทยเราที่ยังฟังภาษาอาหรับิกไม่ออก ก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาเรียกคิวเราดิฉันจะเข้าใจหรือเปล่าค่ะ ตรงนั้นก็คือคุณพี่ฮันน่านะคะ ท่ามกลางประชาชนที่มาซื้ออาหารร้านนี้ เราส่งตัวแทนคือพี่ฮันน่าไปเจรจาเพื่อรับอาหารของเราค่ะ มาแล้วค่ะ
อาหารเช้าของเราวันนี้
คุณพี่ฮันน่า ตัวแทนหมู่บ้านเรา
<laughs>
ไปเอาอาหารมาสำเร็จ
ก็ไปอือแต่ว่า
เก่งมากเลยท่ามกลางประชาชนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์นั้น
หาตัวใดไม่แมสไม่ต้องใส่แล้วตอนนี้
สามารถไปเจรจามาได้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่ได้เจรจาอะไรเลยค่ะ
เขาส่งให้ตามคิวใช่ไหมคะ
ตามคิวเขาก็รับไปเสร็จไปแล้วเขาก็โอเค เสร็จแล้วเขาก็เอามาให้ค่ะ
ง่ายมากสะดวกมากเลยนะคะ
เย้ จริงๆคือที่รอนานคือรอฟาลาเฟลอยู่
<laughs> รอฟาลาเฟล
ด้วยกันเขาจะเป็นว่าแต่กลางวันก็คืออิ่มแน่เลย
Half กิโล มาดูกันว่า half กิโลคือ เท่าไหน เท่านี้ค่ะ half กิโล
ليش قدرت اني اختار شيء
โอเค
You are welcome.
ครัวซองมากมายหลายรสชาตินะคะ พอเราบอกเขาว่าเราอยากได้อะไร เขาก็เอาไปอุ่นให้เราในเตานั้น ครัวซองของเรา วันนี้เป็นรสชาติเชดดาร์ครัวซองค่ะ
รักมากอุ่นร้อน
อุ่นร้อนให้ด้วย ใส่จานให้เสร็จสรรพขอบคุณค่ะชุคราน
You are welcome.
อาย่า
<laughs> Like, subscribe, hit the bell and share your comments below. Let's discover amazing Jordan together.